สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปกปายสุขุสุขคนครับ มื้อนี้พอกันยามมื้อเช้า วันศุกร์ครับพี่น้อง พาพี่น้องมาหดน้ำบักพริก นี่ครับบักพริก ผลงานที่ว่าปลูกแล้วก็มีเหลืองในพี่น้องบ่ได้หดน้ำหลายมือ ติดงานครับ ดอกก็กำลังดอกกำลังขึ้นหลายอยู่ครับ ทะเลหมอกก็มีครับพี่น้องมันหมอกหนาเติบเลยมาล้างหมอกครับมื้อนี้ครับ ครับสาววัดดงดวนก็ ไปบุญไหว้ครับตะกอกน้ำนั่นแหละครับ <laughs> ไปบุญไหว้ครับกับว่าวน้ำ นี่ครับกระเจี๊ยบกับไก่สิได้เก็บแล้วพี่น้อง เริ่มดอกเริ่มหน่วยแล้วครับ นี่ครับ งามบ่ครับ
งามอยู่จ้า
สิพาไปเบิ่งหมองงามๆกว่านี้ครับพี่น้อง พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศยามมื้อเช้าครับมื้อนี้
เช้านี้ที่สดใส ที่ศรีสะเกษ
หมองห่างกับห่างครับพี่น้อง หมองงามกับงามครับพี่น้องนี่ครับหมองงามๆมันครับ ถึงน้ำดูครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้นะครับงามสุดปุ่นไปแล้วครับตัวปุ่นที่หลังหมู่เขา หมองนี้ก็อยู่คือเก่าครับบ่ยอมเกิดครับบ่ฮู้เป็นอีหยังครับบักพริก
อยู่นี่เก็บได้สองรอบแล้วเด้อพี่น้อง บัดนี้มันมาติดอันนี้ติดงาน เราก็ได้ออกมาหดน้ำมันก็เลยเหลียงแน่ ใบก็โลนเหลียงลงแน่ แต่เก็บไปแล้วสองรอบ
อ่ะพาพี่น้องไปเบิ่งแป้งผักเจ้า
<laughs> มันก็สิงามแน่หมองงามก็งามหมองบ่งามก็บ่งามอะพี่น้องบักพริก เพราะว่ามันเหลียงใบมันเหลียงแล้วมันก็โลนลง เพราะว่าบางหันติดงานยาเล่าเสียก็เลยบ่ได้ออกมาหดน้ำบักพริก แต่ก็เก็บไปแล้วจ้ะพี่น้องเก็บไปแล้วสองรอบจ้ะ พุ่นบ่าวจอยเราไปแล้ว แป้งผักสาวอีสานบ้านดงดวนกระหย่อมกระแหย่ม <laughs> โอลิงเห็นลิง ผักบุ้งพี่น้อง ผักคะน้า ว่านกับโลกแปะ นะนี่แปะนี่คือแปะผักคะน้านี่ก็ ผักสลัดพี่น้องปลูกไว้กินเอง หอม ผักชีกวางตุ้งดอก ผักชีจีน เห็นผู้ให้ยังสี่กับปลูกบักหุ่งเป็นหน่วยเด้อพี่น้อง บักเขือเทศก็มีเด้อ มันเกิดเอง <laughs> บ่ได้ปลูกเด้อพี่น้อง มันเกิดเองนี่
เองนี่งามขนาดนี้
เกิดเองนี่งามมันออกจากมันเกิดอยู่ในป่าบักพริก สาวอีสานก็เลยเอามาเหน็บไว้นี่
ตัวนี้หน่วยน้อยแต่หน่วยใหญ่คืออยู่เฮียนน่ะ
เป็น หน่วยดกแหม โอ้เบิ่งพี่น้องทะเลหมอก หนาตึบ ผักชีมันเฒ่าแน่ล่ะพี่น้องนี่ ได้เวลาเอางัวออกคอกแล้วพี่น้อง ปู่กำลังเอางัวออกคอก
พี่น้องมาเบิ่งสาวอันดวนเอางัวออกกันนี่เอา เป็นบ่เป็น นี่ครับ งัวครับมือหนึ่งหันมันกับ เป็นโรคเท้าเปื่อยครับพี่น้องเบิ่งจนจอยผอมโซ่หมดนะครับ ตัวน้อยๆเขาก็แข็งขาแข็งหมดนะครับนี่ย่างขยกขยก ไปไปทั้งพูนทั้งพูนเร็ว ย่างในทางเร็วย่างในทางเร็ว ไปฝนหน่อยไป ก็จะเอิ้นฝนหน่อยเพราะหยังพี่น้อง มันออกจากท้องมาปุ๊บฝนรินเนาะครับ ก็เลยเอิ้นฝนหน่อยครับอีฝนหน่อย <laughs> แต่เลือดตนฮอครับฮอเจ็บขาครับไปไป ย่าง อย่าฟ้าวกินพูนไปกินอยู่พูนไป มันอยากกินกระเจี๊ยบครับ ไปฝนหน่อยย่าง ย่างย่างไปพูนอย่ามากินทุเรียนมันแต่เกิด ยากอยู่ไป ไปต้องพี่ ไป ไปย่างย่าง ไปย่างพุ่น ย่าง ไป บ่ยอมย่างครับพี่น้อง บ่ได้เอาผ้า ซุบน้ำร้อนครับมาประคบขา ไปย่างเจ้า ไปพุ่นตายแม่ไป เร็วเร็วเร็ว ไปย่างเร็วเร็ว พูนน่ะแม่เจ้าฮอดพุ่นเหรอ ไปย่างย่าง ย่างเร็ว พุ่นไปกินอยู่พุ่นเนาะ พอเราปลูกหญ้าเราก็บ่อันนี้เนาะครับพี่น้อง ไป ย่าง มาพี้ ไปไส มานี่ มานี่ เฮ้ย มานี่ เฮ้ย มานี่ มา มานี่เร็ว เบะ เบะ นี่เร็ว เบะเร็ว กล้องก็สิสั่นๆ แหน่เด้อพี่น้อง ย่างนำครับ อู้น เบะ เบะ มา มา เออย่างตามดากพี่น้อง สูตรมาบ่อยากย่างมาครับ มาเร็ว เบะ เอ้ย เอ้ย เบะ เอ้ย เอ้ย แล่น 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 ตัวนี้ครับ หว่านทีหลังหมู่เขา บ่งามปานใดพี่น้อง สีห่างๆ เนี่ย ตัวเกิดตัวบ่เกิด มันหาวครับ เอาออกเร็วโพดครับพี่น้อง หมอกหลาย บอกลาว ลาวบ่เชื่อครับ เพราะว่าหมอกหลายอย่าฟ้าวเอาออกครับ บ่ฮู้ลาวสิฟ้าวไปไส <laughs> ผู้เฒ่าลาวฟ้าวไปไสบ่รู้ครับ เอาแบบใดนี่ งัวนี่คือพันเชือกกันจั่งซี้ ฮะ ผูกงัวแบบใดนี่ นี่ ถอนหลักไหมนี่ ผูกงัวแบบใดนี่ มันพันเชือกกันนี่ เชือกมันพันกันแล้ว เอาไปตอกหลักก่อนล่ะเนาะ พี่ย่างเอามาของกันอยู่พี้แหม เบิ่งแต่แบบใดบ่เบิ่งเนี่ย เชือกมันของกันอยู่ เอาไปปอตอกได้จั่งใดนี่ เอาลอดนั่น ลอดเชือกตัวนั้นน่ะ เอาลอดถืกหม่องบ่ เอา เอา
เออ อุ๊ย มันส้นดาก
โอ้ย เห็นมันส้นเนี่ยต่อ
มันส้นดาก
มามาถึกมา ตัวนี้บ่ได้ไถปลูกหยังเด้อพี่น้องไถร่องผานครับ <laughs> โอ้ ไถร่องผานไถครับ ทีแรกมันสิเป็นคู่ครับพี่น้อง เป็นคู่เป็นหลองนี่ครับ เบิ่งพี่น้องครับนี่ครับ มันสิเป็นคู่เป็นหลองเนาะ
มันมีแนวตอก
ทีนี้ก็ปรับใหม่ครับก็เริ่มไคแน่ขึ้นไคแน่ขึ้นครับแต่ว่าก่อนขี้ไถเสมอกัน นี่ครับ เสมอกันครับ แต่ซ้ำนี้เขาเอิ้นว่าไถเลิกบ่ครับบ่ฮู้คือกันครับ บ่หลายครับประมาณ20เซน เอาไปผูกทั้งพุ่นติ หมอมันหลายโพดเขาบ่ทันได้ออกเอาออกผูกซ้ำ <laughs> แม่นบ่ สิเอาไปผูกสายน่ะฮื้อๆอยู่นะ เอา บ่ค่อยอยากให้เอาออกหน้าหมอกหลาย มันวนโตมันอยู่ มันวนโตมันอยู่7 โมงแล้วครับพี่น้อง ครับพี่น้องเช้ามื้อนี้ก็ พอกันแต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ